เพลงชนม์ทิดาแอบถ่ายภาพหาดูยากตู่นันทิดาทุ่มสุดตัวเพื่อชาวสมุทรปราการ แม้จะโดนชาวเน็ตพูดถึงจนเกิดแฮชแท็กตามหา นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ อย่างตู่นันทิดา แก้วบัวสายกันยกใหญ่เนื่องจากเมื่อครั้งเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้กิ่งแก้ว ไม่มีใครเห็นเธอมาจัดการทั้งๆที่เป็นพื้นที่รับผิดชอบก่อนที่เพลงชนม์ทิดาอัศวเหมจะเผยภาพการลงพื้นที่ในส่วนต่างๆของทีมงาน คุณแม่เป็นคนจัดการ ล่าสุดเพลงชนม์ทิดาลูกสาวตู่นันทิดาก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านไอจีอีกครั้ง ถึงแม่ตู่ด้วยการอัปเดต สตอรี่ไอจีเปิดเบื้องหลังการทำงานของคุณแม่ที่ตั้งใจตอบกลับทุกคนเพื่อยืนยันสิทธิ์ในการฉีดวัคซีนด้วยตนเองพร้อมกันนี้ลูกตู่นันทิดายังได้โพสต์ภาพพร้อมระบุข้อความในภาพอีกด้วยว่า ส่งข้อความยืนยันสิทธิทาง เอส เอ็ม เอส ในการฉีดวัคซีน โมเดอร์นา สำหรับผู้มีสิทธิ์ในวันแรกแล้วนะคะ และอบจ.สมุทรปราการจะทยอยส่ง เอส เอ็ม เอส ในแต่ละวันให้แก่ผู้ลงทะเบียนที่ได้ลงทะเบียนไว้ เพื่อยืนยันสิทธิ์และแจ้งลำดับนัดหมายตามลำดับต่อไป เรียกว่าเป็นภาพที่ไม่ได้หาดูได้บ่อยๆ เนื่องจากตู่นันทิดาไม่ได้เล่นโซเชียลมีเดีย จะมีก็แต่ลูกสาวที่ออกมาเคลื่อนไหวให้ทุกคนทราบว่าแม่ของเธอทำเต็มที่เพื่อชาวจังหวัดสมุทรปราการ อย่างก่อนหน้าที่ที่โดนชาวเน็ตถามถึงก็เป็นน้องเพลงชนม์ทิดาออกมาเคลื่อนไหวแทนคุณแม่ โดยเมื่อครั้งเหตุไฟไหม้โกดังโรงงานกิ่งแก้ว ตำบลราชาเทวะ อำเภอบางพลีเมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม หกสี่ นายกรัฐมนตรีตู่นันทิดาก็ได้ส่งเจ้าหน้าที่ผู้ชำนาญลงควบคุมเพลิง ตรวจสอบพร้อมเตรียมรับมือไว้แล้วหากมีการปะทุของเชื้อเพลิงที่ยังไม่ไม่หมด ซึ่งเรียกว่าเจ้าหน้าที่ ประชาชนต้องเจอเหตุการณ์น่ากังวลหลายละรอกเหลือเกิน นั่นจึงเป็นความท้าทายความสามารถ และการแก้ปัญหาของเหล่าผู้นำที่ประชาชนได้เลือกมา อีกเหตุการณ์ก็คือน้ำท่วมสมุทรปราการที่ปลายน้ำอย่างเขตสมุทรปราการต้องเร่งตรวจสอบรับมือ มวลน้ำที่กำลังจะเคลื่อนตัวมาในอนาคต ซึ่งคราวนั้นตู่นันทิดานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ก็ได้จัดการพร้อมกับส่งมอบความช่วยเหลือแก่ชาวบ้านบางส่วนที่ได้รับผลกระทบไปแล้ว